มหาวิทยาลัยสยามจัดงานนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษาครั้งที่ ยี่สิบ หรือสยาม open house สองพันสิบห้า ภายในงานมีการออกบูธจากมหาวิทยาลัยต่างๆมากมาย รวมไปถึงคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยสยามอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะครับหลักๆก็คือตลาดนัดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยสยามได้จัดขึ้นนะครับโดยมุ่งเน้นสถาบันการศึกษาประมาณ สี่สิบ แห่งที่อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาที่หนึ่งนะครับให้ได้รับข้อมูลในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับนอกจากนี้นั้นเราก็ได้มีงาน Open House ของคณะ และสาขาวิชาต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยสยามนะครับเพื่อให้นักศึกษานั้นได้รู้ ถึงกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในคณะต่างๆนวัตกรรมใหม่ๆที่ คณะต่างๆได้สร้างขึ้นและที่สำคัญก็คือว่า มิติใหม่ของการเรียนรู้นะครับทำให้การเรียนรู้กับชีวิตนั้น ดำเนินไปด้วยกันอย่างน่าสนใจครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่งานสยามนิทัศน์ที่มหาวิทยาลัยสยามนะครับ อย่างพวกเรานะครับ หลักสูตรนานาชาติการบริหารอุตสาหกรรมการบริการนะครับ เรียนเกี่ยวกับการโรงแรม การท่องเที่ยวนะครับ ธุรกิจการบิน ร้านอาหารและการจัดประชุมนานาชาตินะครับ อย่างของเรานะครับ จะเด่นในเรื่องการจัดประชุมนานาชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะของเราได้รางวัลหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ของเราเป็นแชมป์ประเทศไทยไปเยอรมนีห้าสมัยนะครับ
สวัสดีค่ะ Superstar College of Asia นะคะ หรือว่า เอส ซี เอ ค่ะ วิทยาลัยศิลปินแห่งเอเชียนะคะ วิทยาลัยด้านดนตรีและศิลปะการแสดงค่ะ วิทยาลัยของเรานะคะ ก็เป็นหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตนะคะ ประกอบด้วยกันถึง ห้า สาขานะคะ
ค่ะสำหรับบูธวันนี้นะคะก็จัดเป็นเกี่ยวกับอาอาหารปลอดภัยค่ะ ก็จะแนะนำให้กับน้องๆเนี่ยค่ะ รู้จักกับเชื้อโรคในอาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่ามันมีเชื้อโรคตัวไหนบ้าง แล้วเราสามารถป้องกันเชื้อโรคเนี่ยได้อย่างไรค่ะ
ไปปิดท้ายกับบทเพลงเพราะๆของน้องกวางนางสาวอลิสาหอมกลุ่น Thailand Got Talent และน้องก็ยังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสยามอีกด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
เลิกกังวลจนเรรวนห้ามเราปูนปัน ไม่อย่างนั้นคงสงสารคลานกลับไป คืออะไรสิ่งที่ขาดบอกได้หรือไม่ คือกำลังใจ ที่ตัวเรา ใฝ่หา อยาก ขอเชิญสารพันเรื่องวุ่นวาย มากมายสักเท่าไรให้มา ฉันมุ่งมั่นว่าจะต้องทำได้ในไม่ช้า ชุดหน้าอยากปิดกั้นที่สำคัญในเรามั่นใจ